เอาล่ะครับสวัสดีผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ คือวันนี้ผมไม่มีอะไรเล่นเว้ยผมก็เลยมาเล่นเกมนี้ ซึ่งเข้ามาเล่นปุ๊บผมก็เลยจะรีวิวแม่งด้วยเลย ด้วยเทพผมอะผมยังไม่ได้ปั้นเลยนะเว้ยจริง ที่จริงผมปั้นตัวนี้ ผมขายตัวนี้ไป ผมเล่น7ประหลาดนะตอนแรกอะ ผมน่าจะครบแล้วปะ1 2 3 4 5จริงน่าจะครบแล้วนะเว้ย7ประหลาดผมอะ หรือเปล่าวะ น่าจะขาดอยู่สักคนหนึ่ง เหลือใครอะอ๋อเหลือน้องหมาจิ้งจอกเว้ยหมาจิ้งจอกผมก็มีแล้ว หมาจิ้งจอกผมมีแล้วนี่ นี่ไงมีหมดแล้วผมมีครบทั้ง7คนละ แต่ผมไม่ได้ปั้นเลยอะ นี่ ผมชอบนะ จริงๆเลย บอกเลยว่าผมชอบมาก แล้วก็ การที่เราจะเลื่อนเวล100ขึ้นไป101 102เนี่ยเรามาตรงนี้เลยครับนี่เรามาตรงนี้ วิญญาณยุทธประสาทเลยครับ ถ้าเราก็กดเนี่ยมันจะเป็นอัปเกรดค่ายกลนะครับเรากดไปเลย เราก็จะได้เวลมาเวล1อย่างเงี้ยฮะ ก็ลองดูฮะถ้าใครทำแล้ว มันต้องเนี่ยฮะมันต้องทุกตัวเนี่ยตัวหลักเราต้องเวล100เต็มหมดทุกคนเลยนะครับมันถึงจะอัพได้นะฮะ แล้ววันนี้เราจะมารีวิวในโหมดไหนดีนะครับ อสูรโจมตียังไม่มาด้วยเด งั้นเราไปอสูรวิญญาณก่อนละกัน จะตัวได้ปะผมไม่ได้เล่นเลยนะเนี่ยดูวิญญาณผมเพิ่ง20,000เอง ตัวง่ายก่อนเอาตัวตีง่ายก่อน เอาตัวตียากเดี๋ยวตาย กดผ่านมาเฉยเลยได้20,000ไปหาเพื่อนช่วยสักคนฮะ ไปคนเดียวนี่ไม่ไหวแน่นอนครับเพราะผมยังไม่ได้ทำทีมเลย เอานี้แล้วกัน แล้วเราก็มากดโหมดช่วยเหลือนะครับแล้วเราก็ไปเลย ใช้เองนะครับโทรศัพท์ผมมันไม่ค่อยดีแล้วอะตอนเนี้ย เนี่ยผมไม่ดูเลยฮะ นี่แหละผมครับ แป๊บเดียวตายครับผมบอกเลยแป๊บเดียวผมแป๊บเดียวแตกไปหาได้มา20,000 เนี่ยคือแป๊บเดียวตายครับเพราะเรามีเพื่อนมาช่วย ไม่เพื่อนนี่ผมน่าจะล้มฮะ อสูรร้ายผมมีตัวไหนวะผมมีนี่ เนี่ยตอนล่าสุดเนี่ยเขาจะโดนอะไรเนี่ย เขาโดนไอ้ ปีปิโตงไล่ฆ่า ตอนล่าสุดอ่ะผมโคตรสงสารเลยตีตัวนี้ด้วยเนี่ย อสรพิษมรกตหรือเปล่าวะวัวอสรพิษมรกตอ่ะมรกตอ่ะ ราชาวานอน ทำไมเห็น เฉินซินแล้ววะเนี่ย แป๊บเดียวล้มเพราะเพื่อนโหดมากเพื่อนไม่ร้อยอ่ะผม50เองเพราะผมไม่เล่นไง นั่นนะผมเข้ามาเกมเนี้ย แต่ถ้าผมลงคลิปไปแล้วมันยอดวิวดีผมก็จะลงเรื่อยๆนะเพราะว่า คลิปก่อนของที่ เฉินซินเนี่ย ก่อนนี้จะ1,000 วิวแล้วผมรู้สึกว่าเป็นการตอบรับที่ดีนะ ตัวอื่นก็100 200ต้นๆอ่ะ ถือว่าดีมากเลยครับ ก็ถือว่าดี ในระดับหนึ่งเลยครับผม เนี่ยเราไม่มีอะไรทำเราก็มารับเพชรตรงเนี้ยตรงค่ายฝึกมาทีละ5,000 6,000อะไรเงี้ยครับ กระเป๋าเต็มใช่ปะเรือกระเป๋าเราเต็มเรามาย่อยสลายนี่ก่อน สัก2 ครั้งไปสัก10 กว่าอัน เรามาเปิดนี้ดูลองเปิดดู ไม่แน่ครับครั้งหน้าผมอาจจะแบบปั้น คลิปครั้งหน้าอาจจะปั้นแบบพลังโจมตีน่าจะขึ้นสัก2 ล้านอะไรเงี้ย จับ1 ครั้งได้อะไรอ่ะ ธนูปะ ธนูดิ โอ้โหนี่10 อันคุ้มอยู่ ไม่คืออะไรอ่ะ อ๋อ ใบรับสมัครเทพโอ้โห เวอร์อันเนี้ย โอ้ย ตัวใหม่มาน่ากลัวนะ อ๋อได้เฮียนี่ กดได้เรื่อยๆเหรอ โอ้โห อันนี้ได้ปะ เพชรไม่พอว่ะ กดจุดเพชรหมด ของดีครับ โอ้โหมือไม่หมานเลยว่ะ แม่ เล่นไฮโลไม่ได้นะเล่นไฮโลนี่เสียนะ โหต้อง100ไหวหน้าสัตว์ มันจะได้อะไรอ่ะ เฮ้ยโอ้โห เฮีย ฟุกจัด อีกแม่ ของเทพปะเนี่ยเทพจัดอะ นี่ก็ล่านขึ้นอยู่ โอเค เดี๋ยวผมมาเล่นตัวนี้เอาตัวนี้อยู่ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับ คลิปนี้ก็ประทานโทษที่มันน่าจะไม่ราบรื่นเหมือนคลิปก่อนๆนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ สวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะจ๊ะ